อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับข้อมูลของตัวละครตัวใหม่ด้วงอาชูร่าคาบุโตะระดับ UR และดูรายละเอียดเต็มๆของเขาบอกเลยว่าทำออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะ ยิ่งเป็นโมเดลภายในเกมรูปแบบเต็มแล้วเนี่ยโอ้โหอัปเดตมาได้สวยงามจริงๆ ภาพคมชัดแบบสุดๆ ส่วนในเรื่องรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดในวันนี้จะถูกปรับเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมหรือไม่เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าไอ้ตัวละครตัวเนี้ยจากเท่าที่เราไปดูศึกดวลกันมาเนี่ยโอ้โหเป็นตัวละครที่โหดใช้ได้เลย อย่างหนึ่งก็คือตัวละครของเขาเนี่ยมันสามารถแบกทีมได้ดีอยู่นิดนึงเลยนะครับตรงที่ว่าก่อนที่เขาจะตายมันเป็นอมตะด้วยนะคุณผู้ชมให้เทียบกับเจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR แบบ1ต่อ1มันก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่การใช้งานการล้างแค้นหรือการแก้แค้นมันจะแตกต่างกันอยู่นิดหนึ่งอีกทั้งในส่วนนี้กระผมเองก็กล่าวว่าจะสุ่มกาชาตัวละครของเขามาด้วยนะแต่ก่อนที่จะไปสุ่มหาเขากระผมเองก็ต้องมาหาลูกแก้วในร่างระดับ SSR บวกกันซะก่อนเพราะถ้าหากเราอยากจะทำร่าง UR ให้มันเก่งๆเราก็ต้องมีร่างระดับ SSR บวกไปบวกค่า status ทั้งหมดและลองเทียบระหว่าง SSR บวกกับ UR โอ้โหมันช่างแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมรายละเอียดข้อมูลของเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะระดับ UR ใหม่ทั้งหมดก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เราเองก็มาอยู่กับเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะสุดหล่อในร่างระดับ UR กันนะครับและการมาของตัวละครของเขาในครั้งนี้ก็จะมาเป็นตัวละครที่ 4 แห่งกลุ่มของทอยแฟนตาซีเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับกลุ่มของทอยแฟนตาซีรูปร่างโมเดลทั้งหมดเขาก็จะเปลี่ยนใหม่เป็นใส่ชุดแฟชั่นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวฟุบุกิระดับ UR อันนี้คือเข้ากันมากๆ ต่อมาอัศวินจักรกลระดับ UR ในส่วนนี้ก็เข้ากันเช่นเดียวกันครับผมเพราะว่าเขาแต่งออกมาแล้วมันดูดีซะเหลือเกิน ส่วนของราชาใต้ดินระดับ UR ตอนแรกก็ดูขัดๆแต่พอดูไปดูมาโอเคมันก็สวยงามใช้ได้นะ แต่ส่วนของพี่ด้วงอาชูราคาบุโตะระดับ UR ตัวนี้คือแตกต่างจากเดิมไปนิดนึงนะครับตรงที่ว่าตัวละครตัวนี้หรือโมเดลในการแต่งตัวของเขามันดูดีดูรวยแบบจัดๆจริงๆ อีกอย่างก็คือการใช้ ultimate ของเขาเนี่ยมันดูเวอร์วังอลังการกว่าตัวละครอื่นๆเยอะเลยนะ ตรงที่เมื่อเราทำการโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่าบูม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 ในทุกๆการโจมตีหรือทุกๆการต่อยในส่วนเอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมเคยไปดูมาแต่ละตัวมันยังไม่ค่อยมีเลยนะครับจะมีแค่ไอ้เจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะตัวนี้นี่แหละที่มันทำอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติม และการอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าเรียกร้องหาตัวดำของเราเสียเหลือเกินต่อให้เราจะมีครบหรือไม่มีครบก็ต้องอาจจะไปถลุงกับมันอยู่ดีนะ อย่างเช่นเหมือนของผมเนี่ยมีอยู่ 14 ใบกะว่าจัดอย่างแน่นอนครับผมถ้าเกิดว่าดวงดีเราได้มามันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆแต่ถ้าเกิดว่าดวงซวยในกรณีนี้ก็ต้องเตือนกันไปเลยนะครับว่าอย่าทำตามแบบเด็ดขาดเพราะการสุ่มเสี่ยงแบบนี้มันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มค่ามากๆเอาเป็นว่าไอการเกริ่นหัวเรื่องไอการเกริ่นตัวเรื่องตัวละครอะไรต่างๆนานาก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปดูรายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดที่อัปเดตมาใหม่กันดีกว่าว่าความสามารถของเขาในตอน test ระบบกับตอนที่มันเข้ามาในตัวเกมจริงๆหลักๆแบบเต็มๆนะตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าเราก็มาเริ่มดูกันตั้งแต่การโจมตีปกติเลยครับผม combo ต่อเนื่อง2ครั้งใส่ตัวเป้าหมายรายเดี่ยวด้วยความเสียหาย 240% ในส่วนนี้ยังคงเหมือนเดิมต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน2แต้มอันนี้ก็เหมือนเดิมนะจ๊ะสำหรับขั้นต้นส่วนการโจมตีก็จะเป็นการโจมตี combo ต่อเนื่อง3ครั้งใส่เป้าหมายในแถวแนวตรงนะครับผมหรือจะเรียกว่าแนวนอนก็ได้แล้วแต่บางคนแต่มันจะโดนศัตรูทั้งหมด2ตัวละครซึ่งจะสร้างความเสียหายแบบโจมตีโดยตรงไปทันทีจำนวน 900% อีกทั้งยังจะมีการเสริมความเสียหายแบบจริงไปอีกด้วยนะครับผมจำนวน 600% และการโจมตีของเขาในครั้งนี้เมื่อเขาโจมตีออกไปมันก็จะทำการติดชำนาญทะลวงมาจำนวน1ครั้งทันทีส่วนคำอธิบายด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรวมไปถึง ultimate ของเขาทั้งหมดด้านบนนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันถือว่าเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่าการโจมตีของเขามันเป็นการโจมตีความเสียหายโดยตรงนะครับผมจำนวน 900% แถมมันไม่มีบอกด้วยนะว่าไอ้ 900% ตรงนี้มันจะแชร์ต่อตัวด้วยหรือเปล่านะครับเผลอๆก็อาจจะโดนคนละ 900% นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันแชร์กันก็จะตกอยู่ที่ตัวละ 450% damage มันก็จะเบาลงกว่าเดิมเยอะมากๆแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไอ้ 450% หรือ 900% นะตรงเนี้ยมันเป็นการโจมตีแบบโดยตรงนะครับยังไงก็เข้าแบบเน้นๆอย่างแน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีการโจมตีความเสียหายแบบจริงไปด้วยจำนวน 600% ต่อให้ตัวละครของเราโดนเพิ่ม damage หรือลด damage มาก็ตามในส่วนนี้ก็โจมตีแบบแน่นๆนะครับไม่สามารถแชร์ damage ได้ด้วยอีกอย่างก็คือไม่สามารถหลบหลีกหลบเลี่ยง damage ของเจ้าตัวด้วงอาชูราคาบุโตะระดับ UR ตรงนี้ได้อีกด้วยนะแต่มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่น่าเสียดายนะครับตรงที่ว่าการโจมตี ultimate ของเขาทั้งหมดนะตรงนี้มันเป็นการโจมตีด้วยค่าพลังโจมตีนะครับผมไม่ใช่ค่าเลือดหากเขาคิดความเสียหายนะตรงนั้นมาด้วยค่าเลือดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไอ้เจ้าด้วงอาชูราคาบุโตะระดับ UR มันจะเป็นตัวละครที่ติด meta แล้ว damage แรงโคตรๆเลยนะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ติดตัวนะครับเท่าที่ผมอ่านดูคร่าวๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเหมือนเดิมเลยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าเมื่อเขาเข้ามาในเกมเนี่ยตัวละครของเขาเองจะได้รับสถานะการหลบ damage แบบพิเศษขึ้นมาทันทีจำนวน 60% และเมื่อตัวละครของเขาถูกโจมตีนะครับจนเกินขีดค่าจำกัดที่เขากำหนดตัวละครของมันเองเนี่ยก็จะทำการไล่โจมตี ultimate แบบฟรีๆไปเลยนะจำนวน 180% ในส่วนนี้จะไม่เสียลูกไฟแม้แต่นิดเดียว และอีกอย่างหนึ่งเท่าที่มีคนบอกมานะครับไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เมื่อมันโดน stun ของเจ้าตัวราชาใต้ดินระดับ UR ความสามารถในเรื่องการไล่โจมตี ultimate นะตรงนี้ก็ยังคงใช้งานได้นะโอ้โหในส่วนนี้นี่เป็นอะไรที่ดีสุดๆและส่วนสุดท้ายนี้เขาก็บอกไว้ว่าการไล่โจมตีแบบ ultimate สามารถใช้งานได้จำนวน 10 ครั้งใน 1 การต่อสู้ ก็คือต่อให้เจ้าตัวด้วงระดับ UR ตัวนี้มันจะมีตายเกิด 100 1,000 10,000 8,000 เท่าไหร่ก็ตาม มันก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ultimate ได้แค่ 10 ครั้งเท่านั้นนะครับตามที่ตัวละครของตัวมันเองกำหนดนั่นเอง และอันสุดท้ายก็จะเป็น passive skill ปลุกตื่นขั้น UR ที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงอะไรมาเลยนะครับผมโอ้โหต้องบอกตามตรงว่าความสามารถของเขาทั้งหมดโดยรวมตรงนี้ที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีแล้วโหดมากๆ และแถมไอ้ passive skill ปลุกตื่นของเขานะตรงนี้มันไปแก้ทางราชาทะเลลึกระดับ UR ได้แบบเต็มๆตรงที่ว่าเมื่อตัวละครของเขามันเข้าสู่สนามมันก็จะได้รับสถานะการล้างแค้นขึ้นมาทันทีและเพื่อนในทีมของเราทั้งหมดนะครับจะได้รับสถานะการลด damage บาดเจ็บนะครับผมลงทันที 150% ซึ่งความสามารถในส่วนนั้นก็จะเป็นเหตุผลนะครับที่ไอ้เจ้าตัวราชาทะเลลึกนะตรงนี้ทำ damage ได้เบาลงกว่าเดิมมากๆเพราะไอ้การลด damage แบบพิเศษนะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการลด damage แบบบาดเจ็บแล้วก็ลด damage บาดเจ็บภายในรวมไปถึง damage สะสมโดยรวมทั้ง 3 อย่างนี้จะถูกลดลงหายไปทันทีจำนวน 150% และส่วนการล้างแค้นเมื่อตัวละครของเขาตายไปนะครับตัวละครตัวใหม่หรือว่าร่างใหม่ก็จะกลับสู่เข้าสนามทันทีนะครับด้วยเลือด 80% แถมการกลับมาของเขาในครั้งนี้มันยังจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครของตัวมันเองไปอีกจำนวน 20% ซึ่งสามารถตายเกิดหรือกลับเข้ามาในสนามได้สูงสุดจำนวน 7 ตัวละคร และก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้มันก็ยังจะสามารถใช้งาน passive skill ติดตัวนะตรงนี้ได้ด้วยเมื่อมันกลับมาปุ๊บโดนตี damage มาเลือดเหลือ 1 ตัวละครของตัวมันเองก็จะทำการไล่โจมตีแบบ ulti ทันที 180% ไปเรื่อยๆจนกว่าตัวละครของตัวมันเองจะไม่มีตัวใหม่มาทดแทนที่เดิมนะครับอารมณ์ก็จะคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR ตัวนี้เลยนะคุณผู้ชมแต่การกลับมาของเจ้าตัวนี้มันเกิดมาปุ๊บมันโจมตี ultimate ทันทีแต่ของน้องด้วงอาชูราคาบุโตะระดับ UR มันต้องเลือดเหลือ 1 หรือว่าโดน damage เยอะจัดๆก่อนมันถึงจะทำการไล่โจมตีแบบ ulti นะครับและส่วนในเรื่องของการกลับเข้าสู่สนามหรือว่าตายเกิดใหม่เนี่ยผมมองว่าไอ้เจ้าตัวอัศวินจักรกลระดับ UR จะได้เปรียบกว่าในช่วงแรกๆแต่ถ้าหากทำ passive skill ปลุกตื่นขั้น UR ตรงนี้ไปเป็นรุ่นที่ 2 อาจจะเหมือนกันเลยก็ว่าได้นะครับก็คือตายเกิดเท่าๆกันประมาณ 10 ตัวถึง 11 ตัวนั่นเองเอาเป็นว่าโดยรวมทั้งหมดในส่วนนี้เพื่อนๆท่านใดคิดอยากจะเปิดตัวละครตัวนี้กันหรือไม่ครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะเพราะว่าความสามารถของเขาโดยรวมทั้งหมดในส่วนนี้มันดีมากๆอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้โดน nerf skill ด้วยนะจ๊ะตอนแรกผมคิดว่ามันเข้าเซิร์ฟเวอร์จริงเข้ามาแล้วเนี่ยตัวละครของเขามันก็อาจจะถูก nerf ลงไปก็ได้แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้โดน nerf เลยนะและส่วนราชาใต้ดินระดับ UR ตัวนี้ก็ยังคงรอดตรงที่ว่าเจ้าตัวด้วงระดับ UR มันไม่ได้มีอะไรมาแก้ทางเจ้าตัวละครตัวนี้เลยแม้แต่นิดเดียวเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงตัวละครของเขามันอัปเดตเข้ามาในเกมเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำการสุ่มลุ้นดวงกันนะและคาดว่าอาจจะได้ด้วยส่วนสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปและก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึง
กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน